อุ้ย อะไรนี่ ขี้พอตเตอร์เหรอ ขี้พอตเตอร์บ่ ใส พอตเตอร์ขี้บ่ ก็ไม่นะ เอ้า ขี้ใครวะ ขี้พอตเตอร์แน่ๆเลยใช่ไหม ขี้พอตเตอร์บ่นี่ อุ้ยเป็นหยุยๆไหม ขี้พอตเตอร์แน่ๆเลย จะขี้พอตเตอร์ไหมเนี่ย เนี่ย ดูเนี่ย พอตเตอร์หรือเปล่าเนี่ย มันทำไมมันมีเมล็ด แตงด้วยเนี่ย ขี้พอตเตอร์ไหมเนี่ย เหม็นนะเนี่ย ใช่ไหมวะ มันขี้พอตเตอร์แน่ๆเลย เนี่ยว่าจะลองชิมดูก่อน ใช่แน่ๆ ขี้ ขี้ ขี้แน่ๆ ขี้ ขี้พอตเตอร์แน่ๆ ใช่เลย ดีนะ ดีนะเราไม่ได้เหยียบ เราโชคดีไปที่เราไม่ได้เหยียบพอตเตอร์ โอเค เดี๋ยวให้แม่มาเมี้ยนหน่อย ไปเล่นก่อน